สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางเนาะหรือร้านรถไถมือสองลำปางครับ วันนี้ก็เป็นสัปดาห์แรกนะครับของเดือนกุมภาพันธ์เนาะเดือนที่ สั้นที่สุดของปีหกเก้า <laughs> อ่าครับก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำสัปดาห์กันนะครับ สำหรับในส่วนของอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับก็ช่วงเช้าอากาศเย็นเนาะช่วงเที่ยงๆบ่ายๆก็เริ่มร้อนขึ้นละเนาะครับเนาะ อ่ะพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางหรือร้านรถไถมือสองลำปางนะครับร้านอยู่บ้านแม่กงนะครับตำบลบ้านเป้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับที่ถนนสายท่าล้อห้วยเป้งเนาะอ่า กิโลเมตรที่แปดนะครับใคร บ่ฮู้จักหรือสอบถามเส้นทางนะครับโทรมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หกเนาะก็ขายรถไถมือสองเช็คพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็พกอุปกรณ์ต่อพ่วงเนาะ อ่ามีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับโทรสอบถามได้นะครับมือสองขายตามสภาพนะครับมีทั้งผานพวนบุกเบิกโรตารี่เนาะ ยัง เครื่องตัดหญ้ากระพือเข้ามาใหม่หนึ่งตัวนะครับเมตรห้าสิบห้าเนาะใส่ สี่เจ็ดห้าศูนย์ก็แค่หมื่นเก้านะครับพร้อมย้อยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผานพวนตาจ้างก็แค่หมื่นกว่าบาทนะครับ โรตารี่อ่าเมตรแปดสิบนะครับ พวกนี้เก็บสีมานะครับก็แค่สองหมื่นต้นนะครับนะอุปกรณ์ต่อพ่วงเนี่ยลองโทรสอบถามมาเป็นตัวเป็นตัวนะครับเนอะ บุกเบิกก็ สองหมื่นปลายนะครับอ่า ตามสภาพนะครับ อ่าใครสอหาอยู่ก็โทรสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หกนะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่สี่คันนะครับ รถเข้ามาใหม่สี่คันเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะ อ่า ไล่เลียงไปเป็นกันนะครับยังรถคันนี้เนาะครับเป็น คูโบต้า แอล ห้าศูนย์ แปด ดี ที นะครับคันนี้อ่ารถจดปี หกสิบสมาร์ทหกสิบหรือหกสิบเอ็ดเนี่ยเนาะครับเดี๋ยวผมเช็คให้เหมือนกันนะครับ คันนี้ถอนคาดยังเหมือนเกยตัดนะครับเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะครับเช็คพร้อมใช้งานให้นะครับคันนี้เครื่องเกียร์ปกติเนาะครับเนาะ อ่าคันนี้ อ่ามีใบดันหน้านะครับแล้วก็ ผานหกตราช้างเนาะอ่าสลักใบดงใบดันน่ะจัดการให้ละเนาะครับเนาะ อ่าเครื่องเกียร์ปกตินะครับเครื่องเกียร์เดิมนะครับ ไม่เคยแกะเนาะอ่าคันนี้ก็เปิดราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่าเหล็กเหล็กเหล็กกลมๆกับ สี่แสนสองหมื่น นั่นนะ <laughs> เหล็กกลมๆกับ สี่แสนสองหมื่น นะครับอ่ามามาต่อได้ตีล่านะครับอ่ะ อ่ามีอุปกรณ์สองอย่างนะครับมีใบดันหน้าแล้วก็ ผานหกตราช้างเนาะครับเนาะอ่าท้ายก็แห้งดีอยู่นะครับ อ่าไขหาอยู่นะครับสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับอ่ากันแรกนะครับ สี่แสนสองหมื่น อ่า ส่วนก็นี่เขามาใหม่แต่ว่านะครับอ่าผม อ่าเดี๋ยวมีเก็บซีนได้หมูนะครับอ่า สีไม่มีมีเก็บมานะครับ ลุงมงลุงมาจัดการให้แล้วนะครับเดี๋ยวเช็คให้อีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับอ่า ก็นี่รถปีหกสี่นะครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงนะครับยางดีสี่เส้นนะครับ เครื่อง เครื่องเดิมๆนะครับอ่าคันนี้ก็น่าจะเปิดราคาประมาณสาม สามแสนเก้านะครับอ่าเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่า ส่วนกันถัดไปนะครับเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับคันนี้รถจดทะเบียนปีห้าเก้านะครับยางดีสี่เส้นยางสวยๆสี่เส้นเลยนะครับ นี่ สวยๆใหม่ๆนะครับเครื่องปกตินะครับมาครบหมดนะครับคันนี้รถจดปีห้าเก้าเปิดราคาอ่า สี่แสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับอ่า สี่แสนหนึ่งหมื่นบาทก็นี่ใจงานมา สองพันสามร้อย ชั่วโมงครับ สองพันสามร้อย ชั่วโมงนะครับขยับผ่านล้อได้นะครับ คันนี้เป็นรุ่นขยับผ่านล้อได้นะครับ ท้ายกระเฮงดีอยู่นะครับอ่ะ เดี๋ยวเช็คพร้อมใช้งานฮื้อนะครับมีใบด้านหน้าแล้วก็ ผานปกตราช้างนะครับท่อนคัดยังไม่เคยตัดเนาะ อ่าสีสันห้องโดยสารสีสันเดิมๆครับเออสุมาเตอร์อ่ามีเก็บสีนิดหน่อยฮือเรียบร้อยนะครับอ่า อย่างนี้สี่เซนเนาะครับเนาะอ่า ห้าสิบ ดี ที อ่าอีกคันหนึ่งนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวไป กันหลังกันก็ได้อ่า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับรถจดปีห้าแปดนะครับสายไม้คาดมาที่อ่า สองพัน ชั่วโมงนะครับผมจัดการเปลี่ยนไม้ให้แล้วนะครับ คันนี้เก็บสีให้แล้วนะครับแล้วก็ อ่าพวกของเหลวจัดการชุดใหญ่ให้แล้วนะครับอ่าเช็คพร้อมใช้งานให้แล้วนะครับ อ่าคันนี้เปิดราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ได้อุปกรณ์ครบทั้งสามชิ้นเลยนะครับอ่า อ่าลองเข้ามาดูไม่เอาพอกันได้มาลองรถได้นะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ ส่วนการถัดไปนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ คันนี้ติดมาจำลูกค้าเชียงใหม่นะครับผมเก็บสีใบมีดให้แล้วนะครับเนาะ อ่าล้อล้อฮับนะครับลูกค้าล้อฮับนะครับ อ่า ส่วนการถัดไป เป็นยันมาก่อนก็ได้นะครับเป็นยันมา ยันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ คันนี้ราคาเงินสด สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถไล่เดิมๆนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับหรือจะ ผ่อนดาวครับในส่วนของยันมาก็ได้นะครับจะ ดาว สี่หมื่น บาทนะครับผ่อน เดือนละ สองพัน บาทที่เป็นงวดย่อยนะครับ ส่วนงวดใหญ่ก็ปีละ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเจ็ดปีนะครับกับยันมาแคปิตอลไทยแลนด์นะครับ ห้าสิบเจ็ดแรงม้าเนาะ เดิมๆนะครับอ่าท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับรถจดปีหกหกครับ สองพัน ชั่วโมงรถไล่นะครับสีเดิมๆนะครับ อ่าท้ายแห้งๆดีอยู่นะครับอ่าใครหาอยู่นะครับ เห็นแฟนยันมานะครับผ่อนดาวกับยันมาได้หรือตัดสดก็ได้นะครับ ตัดสดรถได้นะครับเนาะอ่า ส่วนการถัดไปนะครับคันนี้เนาะอ่ายันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับอ่าผมเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วเช็คอ่าเก็บรั่วซึมให้แล้วนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ อ่า หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงเนาะรถจดปีหกสามครับ ท้ายแห้งๆเดิมๆนะครับ คันนี้ราคาเงินสดอยู่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน เนาะมีใบด้านหน้าแล้วก็ผ่านห้านะครับหรือจะ อ่าผ่อนดาวครับในส่วนของยันมาแคปิตอลไทยแลนด์ก็ได้นะครับคันนี้ดาวห้าหมื่นนะครับแล้วก็ อ่ามีงวดย่อยเดือนเดือนละ สองพัน บาทเช่นกันนะครับงวดใหญ่เจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ห้า ปีนะครับ รถสีเดิมๆนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองให้แล้วแบตใหม่ให้หนึ่งลูกด้วยเนาะครับเนาะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเปลี่ยนยางในให้แล้วนะครับ อ่ะเช็คความใช้งานให้แล้วนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนการถัดไปนะครับเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้เป็นรถไล่นะครับรถจดธันวาหกสามเนาะ รถไล่สีเดิมๆนะครับยางดีสี่เส้นนะครับคันนี้ได้ชุดยางเป็นของบิสโตนนะครับอ่า สีเสือก็อ่า เดิมๆสวยอยู่ครับอ่าคันนี้ก็ รถใช้งานไปแค่แปดร้อยชั่วโมงครับรถธันวา หกสามเนาะครับเนาะนี่ สีสันเรียบร้อยดีนะครับอ่าสีล้อสีเดิมนะครับนี่ สีล้อสีเดิมนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีมีใบด้านหน้าแล้วก็มีผ่านห้าตาจ้างนะครับผม อ่า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับอ่า นี่ อ่าส่วนการถัดไปเป็น เอ็ม ยู ซี เก้าศูนย์สอง นะครับ เอ็ม ยู ซี เก้าศูนย์สอง นะครับจดปีหกห้ารถเดิมๆนะครับอ่าใช้งานมา สองพัน ชั่วโมงเนาะ อ่ารถไหลเดิมๆนะครับรถสีเดิมๆเครื่องดีเกียร์ดีตัวนะครับ อ่า คันนี้มีแค่เฉพาะใบดันหน้านะครับแล้วก็ตัวรถนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ส่วนโซนหน้าเนาะโซนหน้า โซนโซนหน้ามีรถเข้ามาใหม่นะครับอีก หนึ่งคันก็จะเป็นคันนี้นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับคันนี้รถ จดประมาณปีหกสอง หกสามเนี่ยเนาะครับเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดทำคลิปแยกไว้ให้นะครับถอดคาดเบิกเคยตัดเตือนนะครับก็ได้ประมาณพันพันแปดร้อยชั่วโมงครับ อ่ายางเดิมๆติดรถมา เป็นยางหลังนะครับอ่าชุดเป็นยางของในส่วนของ อ่าจากไลท์ก็เป็นของโอตานี่นะครับ ท้ายแห้งๆเดิมๆอยู่นะครับ ท้ายแห้งๆอยู่นะครับ ก็นี่เป็นรถไห่ไหมครับยางนามีเปลี่ยนคือแล้วหนึ่งกู่ครับลุงมูมาจัดการได้แล้วนะครับเดี๋ยวเช็คความใจงานฮื้อเนาะครับเนาะ อ่ะอันนี้ก็ น่าจะประมาณ สามแสน สามแสนต้น สามแสนต้นๆนะครับบาบา บาถึง สามแสนกลางนะครับ เช็คความใช้งานเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองของเหลวเฮ้อเนาะครับเนาะ อ่าคันนี้รถทำไมเดี๋ยวได้รายละเอียดนะครับทั้งสองกันนะครับคันนี้กับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่า แจ้งรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีรถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะรถเข้ามา ต่อวานะครับส่วนกันถัดไปที่ขายได้นะครับเป็นคันนี้นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถปีหกหกเนาะรถสีเดิมๆครับ รถสีเดิมๆนะครับอ่าล้อเลอร์ได้ชุดยางของดันลอปนะครับยางดีสี่เส้นเลยนะครับ อ่าหัวน็อตเดิมๆครับถอนกัดเบิกตัดแน่นอนครับ อ่าห้องโดยสารสีสันเดิมๆนะครับมีถลอกตามการใช้งานนะครับอ่า ก็นี่เดี๋ยวของหกหกร้อยชั่วโมงครับรถสีเดิมๆครับนี่ มีรอยขูดขีดนะครับมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับนี่ ครับ รถ โอเคนะครับลุงมงลุงมาร์กเดิมศูนย์อยู่นะครับผม บ่เคยแกะเตือนนะครับ อ่าคันหน้าแป๊บเปิบเดิมๆหมดนะครับนะครับ นี่สวยอยู่นะครับรถจดปีนุ่มเต้ปีหกหกเนาะครับเนาะอ่า สี่แสนสองหมื่นเก้าพันนะครับสี่แสนสองหมื่นเก้าพันนะครับ ชุดท้ายก็เดิมๆนะครับสีเดิมนะครับ ยังเคยแก้เตือนนะครับยังเคยแก้เตือนอ่ะ ใครหาอยู่รถสวยๆนะครับรถเดิมๆนะครับสี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับมีใบด้านหน้าแล้วก็ ผ่านห้าตราช้างเนาะครับ อ่า อ่าส่วนการถัดไปอ่ะกันนี่เนาะอ่าเป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รถจดปีหกสี่นะครับมีเก็บสีใบมีดมาเนาะครับ ยางติดรถมานะครับเป็นยางดันลอบยางดีซีเส้นนะครับอ่า ถอนคัดเบอร์ตัดนะครับคันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ อ่ามีใบดันหน้าแล้วก็มีผ่านหกตราชากนะครับเนาะอ่า เดี๋ยวเช็คความใช้งานให้นะครับ นี่มาดูหลอบกันหน่อย ห้าสิบ เอส พี ปีหกสี่นะครับ อันนี้ จัดโปรอยู่นะครับจากสี่เก้าเก้าเหลือสี่แปดเก้านะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ล้อสีเดิมๆนะครับ ดูชุดท้ายก็แห้งดีอยู่ครับชุดท้ายก็แห้งดีอยู่นะครับ ใครหาอยู่นะครับสำหรับ ห้าสิบ เอส พี คันนี้ก็ก็โอเคอยู่นะครับ เหลือสี่ สี่แปดเก้านะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเช็คความใช้งานให้นะครับอ่ะ วันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับพอแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับรถไถมือสองนะครับ เช็คพร้อมใช้งานเนาะอ่าโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับเนาะอ่ารถ รถคูโบต้านะครับขายสดหรือผ่านธกสนะครับขายสดหรือผ่านธกสนะครับส่วนยันมานะครับมีผ่อนดาวกับยันมาได้นะครับมีผ่อนดาวกับยันมาได้นะครับอ่ะ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ